สวัสดีนัก Trader ทุกท่าน วันนี้ผมโยธินถิ่นภูไทจะมาเทรดให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ว่าอ้าวไม้นี้ ลงมาอีก ออเดอร์นี้ผมจะเข้าให้ดู6เหรียญ ลงมาอีกนิดนึงหน่อยครับ โอเคเข้าไปแล้วได้ราคาไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าแรงซื้อมีเยอะ ผมมั่นใจว่าสำเร็จหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง รอดูกันลุ้นละเหลือ10วิ10กว่าวิสุดท้าย วันนี้ผมจะไม่พูดภาษาภูไทยนะครับ จะดัดจริตพูดภาษาไทย นิดนิด โอ้โห ชนะนะครับพ่อแม่พี่น้อง เกือบไปแล้ว ไม่ธรรมดาแล้วนี่ ออเดอร์นี่เสียวๆเลย วันนี้ผมมาเทรดบล็อกของ IQ Option ให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน 2564 นะครับ เป็นวันอาทิตย์ตลาด OTC ซะด้วย ตอนนี้กำลังเปิด คู่ กำลังหาคู่ที่มีแรงขายแรงซื้อที่เยอะๆ ผมก็จะเข้าจะตามเทรน เพราะว่าเห็นหลายครูบาอาจารย์ก็สอนมาว่าตลาด OTC นี้ต้องตามเทรนก็จะชนะนี่ผมก็จะเปิด 9 คู่ไปพร้อมๆกันเลย คู่ไหนน่าสนใจ เข้าเทคนิคผมบ้าง สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเทรด หรือยังไม่ได้เป็นนักคู่นี้เดี๋ยวก่อน คู่นี้น่าสน โอ้ ลงมาอีกนิดนิดนิด จัด โอ้ ทันเฉยเลย สวย อยู่เหนือเส้น SMA หรือ EMA 5 เทคนิคของผมก็คือ ถ้ามี 2 แท่ง เขียว 2 แท่ง คือค่าเงินนั้นๆ โอ้ ขึ้นไปแล้วสุดยอดต้องอย่างนี้สิครับ สวยงามพระราม 9เลยครับพ่อแม่พี่น้อง คือ ถ้าเขียว 2 แท่งติดกันเหนือเส้น EMA 5 ผมก็จะ ซื้อขึ้นอีก 1 แท่ง ได้ 30 แล้วครับ ถ้าคู่นี้ก่อน จัดไปแล้วครับ ออเดอร์ที่ 3 โอ้สวยออเดอร์ที่ 3 ก็สวยเหมือนกัน คือทุนผม 20 เหรียญ 20 ดอลลาร์นั่นเอง ผมหวังเอากำไร อีก 20 ดอลลาร์ผมก็จะถอน คือได้กำไร 100% นั่นเอง ครั้งนี้ผมจะ เทรดแบบมีวินัย แต่ละครั้งนานสำเร็จไปแล้วครับ คือแต่ละครั้งที่ผมเทรดมาส่วนมากถ้าได้แล้วก็อยากจะเอาอีกเอาอีก ความโลภเข้าครอบงำนั่นเอง ทำให้ผมเสียครั้งแล้วครั้งเล่าสะอาดแล้วสะอาดเล่า ล้างพอร์ตหลายครั้งแล้วผมก็ยังไม่เข็ด แต่ครั้งนี้ผมจะ ทำตามครูบาอาจารย์ จะพยายาม ฝึกวินัยและควบคุมอารมณ์ตัวเอง ให้ได้ดีที่สุด นี่ผมก็จะมา ว่าคู่ไหนที่ มีแท่งแดงติดกัน2แท่ง ใต้เส้น EMA 5 หรือใต้เส้นกลางของ BB 14 ก็จะจัดเลย คู่ไหนอีกนะ ผมจะเริ่มบันทึก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนสิ้นเดือนเมษาว่ามันจะชนะกี่วัน จัดไปอีกแล้วครับคู่นี้ ถ้าจบคู่นี้ก็ถือว่าจบงานของวันนี้ เพราะผมวางแผนว่าจะเทรด4ไม้ต่อวัน ถ้าชนะติดต่อเนื่องทั้ง4ไม้นี่ก็คือได้กำไรมา 100% ก็จะถอนออกทั้งหมดเลย วันต่อไปเอ้ยลุ้นโอ้สุดยอดสวยเหมือนกัน ถือว่าผมจบงานแล้วนะครับ รวม41ดอลลาร์ รวมทั้งทุนเป็น41ดอลลาร์ผมก็จะถอนออกหมดเลย แต่ก่อนผมไม่ได้เอาลง YouTube ครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ มีได้มีเสีย นี่ผมก็จะถอนแล้ว นี่ถอนออกหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดเปิดปกติก็จะฝากเข้าไปอีก 20 ดอลลาร์ เพราะว่าแต่ก่อนผมฝากเยอะก็จะเสียเยอะได้บ้างเสียบ้าง เพราะขาดวินัยนั่นเอง ครูบาอาจารย์สอนว่าให้มีวินัยให้ควบคุมอารมณ์ ไม่ให้โลภเกินไป ให้บริหารเงินในพอร์ตตัวเองให้ดีๆ แต่เราก็แหกกฎ แหกกฎก็เหมือนนัก trader ทุกท่านเคยเจอมานั่นแหละครับ ล้างพอร์ตสะอาดเลยครับ แต่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปผมจะลองฝากแบบ 20 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 600 กว่าบาท 20 ดอลลาร์ ถ้ามันล้างก็คือไม่ฝากเพิ่มวันนั้น ถือว่าหมดโควต้าของวันนั้น ถ้าได้ 4 ไม้ติด ก็ผมก็จะถอนออกเลย วันนั้นก็จะไม่เล่นเลย จะหยุดจะหาเวลาทำอย่างอื่น สิ่งที่เราชอบ หาฟังธรรมะ หรืออ่านหนังสือ หรือไปออกกำลังกาย หรืออย่างอื่น ดูหนังฟังเพลงไป นี่ผมก็ถอนออกแล้วนะ เหลือ 00 00 ดอลลาร์แล้วในพอร์ต สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเทรด ยังไม่เคยเล่นแอปนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปผมนี้ ผมจะวางลิงก์ไว้ ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูครับ เล่นมีเงินปอไม่ฝึก สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยนำเด้อ กดมองหูปคอยเลย โอเค ขอบใจหลายๆ